มากค่ะ จะพาไปหาดยะหนุยนะคะ พี่น้องไปหาดยะหนุยจ้า หาดยะหนุยจังหวัดภูเก็ต นี่นะคะ ทางลงนะคะ ลงจากหาด แหลมพรหมเทพนะคะ ลงจากแหลมพรหมเทพจะไปหาดยะหนุยค่ะ <coughs> สวยมาก นี่นะคะ ทางลง ไปหาดยะหนุย สวยมาก ดูปลาเบอร์นั้นนะ
สวยอู้อันนี้สวยเลย สวย
อันนี้เป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเนาะ
ก็จะไทย no take care flower flower beautiful.
นี่ทางไปหาดยะหนุย ลงจากแหลมพรหมเทพ ประมาณ 500-600 เมตรนะคะ พี่น้องก็จะถึงชายหาดยะหนุยค่ะ นี่ชายหาดยะหนุยนะคะ สวยมากค่ะพี่น้องไม่รู้จะมี ที่จอดรถไหมนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะช่วงบ่ายค่ะพี่น้อง
Either parking.
นี่นะคะ ไปปักกิ่งทางนู้นป้ามีไหม นี่นะคะหาดยะหนุย ไปทางนู้นป้ามีไหมปักกิ่ง คามาก
Either.
นี่นะคะหาดยะหนุยนะคะ ปักกิ่งนี่ได้ไหมป้ามักมากเยียป้าป้าปักกิ่ง
Parking.
No problem. No มากมาก minute ก็โอเคป้า โอ้ยฝรั่งนะคะมาถ่ายรูปให้ค่ะพี่น้องนี่นะคะ ขอบคุณนะคะ thank you ค่ะ
Okay.
ขอบคุณค่ะนี่หาดยะหนุยนะคะ พี่น้องหาดยะหนุยคนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหาดยะหนุย หาดยะหนุย สวยมากค่ะพี่น้อง ค่ะ สวยมาก นู่นคนพายเรือนะคะ พี่น้องมีคนพายเรือด้วยจ้า สวยมากจ้า หาดยะหนุยนะคะ จังหวัดภูเก็ตจ้า คนเล่นน้ำเยอะมากค่ะพี่น้อง หาดยะหนุย นี่ค่ะสวยมากค่ะพี่น้องโอ้ยรถจอดเยอะมากนะคะที่ หาดยะหนุ่ยค่ะ นี่นะคะ ร้อนมากๆค่ะพี่น้อง พาไปเที่ยวหาดยะหนุ่ยกันจ้า อากาศร้อนมากนะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมาก นี่นะคะวันนี้น้ำลดนะคะ พี่น้องน้ำลดก็จะเห็นโขดหินตรงนู้นนะคะเป็นเกาะเล็กๆอยู่นะคะ Nadaจะพาไปดูค่ะ พี่น้องพาไปดูเกาะนะคะ นี่นะคะ หาดยะหนุยค่ะ พี่น้อง เป็นหาดเล็กๆแต่คนเยอะมากค่ะ นี่นะจ๊ะพี่น้องสวยมากจ้ะ หาดยะหนุยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ พี่น้องเราสามารถ เช่าแล้วก็ พายไปเล่นน้ำได้เลยค่ะ พี่น้องนู่นนะคะ อันนั้นคนเขาก็เช่าเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ นู่นนะคะ เดี๋ยว Nada จะลองมาเช่าดูบ้างนะคะ พี่น้องมาพายเรือดูบ้างค่ะ แต่ต้องมาตอนเย็นๆค่ะ พี่น้องตอนนี้คือว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ร้อนมากแต่ก็สวยมากนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สวยมากคนเยอะมากค่ะ พี่น้องหาดยะหนุยนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง เรือเยอะมากค่ะ นี่นะคะ เรือเยอะมาก เป็นหาดเล็กๆนะคะ แต่ก็สวยมากค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ ช่วงนี้ฝรั่งก็เยอะค่ะ พี่น้องเอ้ยนู่นนะคะลงน้ำกันเต็มนะคะ คนไทยเราไม่สู้ ไม่ค่อยมีคนไทยเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ เราไม่ชอบอากาศร้อนอยู่แล้วค่ะ แต่ฝรั่ง เขาชอบอากาศร้อนนะคะ พี่น้องนี่นะคะ สวยมากวันนี้น้ำลงเยอะเลยค่ะ พี่น้องเห็นโขดหินเยอะเลยนะคะ ปกติ Nada มาไม่กี่เดือนนี้ น้ำขึ้นสูงค่ะ จะไม่เห็นโขดหินนะคะ พี่น้องจะไม่เห็นก้อนหินแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ พี่น้องสวยมากค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ น้ำลงนะคะ น้ำลงเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ พี่น้อง น้ำลงสวยมากจ้า นู่นผู้คนก็พายเรือ เล่นนะคะ พี่น้องนู่นนะคะ สวยมากค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ เป็นหาดที่สวยงามนะคะ พี่น้องเป็นหาดเล็ก ๆนะคะ อยู่ติดกับแหลมพรหมเทพเลยค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง สวยมากจ้ะ นี่นะจ๊ะวันนี้น้ำลงเยอะเห็นโขดหินหมดเลยนะคะ พี่น้องปกติน้ำจะถึงตรงร่มดูค่ะ น้ำจะถึงตรงร่มที่ฝรั่ง ที่เขากางร่มไว้อยู่นู่นนะคะพี่น้อง แต่วันนี้น้ำลงเนี่ยค่ะ ก้อนหินเยอะแยะเลยนะคะ พี่น้องเป็นโขดหินเยอะเลยค่ะ น้ำลงค่ะ พี่น้องน้ำลงค่ะ เนี่ยค่ะ นี่สวยมาก Nada ไม่กล้าเดินไปทางนู้นนะคะ พี่น้องกลัวมันลื่นค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ พี่น้องเอ้ยสวยมากค่ะ อันนี้ถ้าว่ามาตอนเย็นๆนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ นี่นะคะ สวยมาก มีสองฝั่งนะคะ พี่น้องตรงนี้เป็นเกาะกั้นนะคะ เกาะกั้นกลางค่ะ ฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะ จะเป็น นี่นะคะ พี่น้องนี่นะคะ ทางนี้ก็ฟันฝั่งแหลมพรหมเทพนะคะ อันนี้เราสามารถเดินไปแหลมพรหมเทพได้เลยค่ะนู้นฝรั่งขึ้นไปบนเกาะนู้นนะคะพี่น้อง นู้นนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องสวยมากจ้า นี่เดี๋ยว Nada จะพาขึ้นไปบนเกาะนู้นนะคะ พี่น้อง ขึ้นไปได้ไหมหนอ โอ้ยร้อนก็ร้อนเด้อจ้ะ นี่นะคะพี่น้องกลัวลื่นนะคะ สวยมากค่ะ พี่น้องสวยมากนี่นะจ๊ะ นี่น้ำลดนะคะ พี่น้องน้ำลดก็จะเห็นเกาะอย่างนี้เลยค่ะ เป็นโขดหินนะคะโขดหินเยอะมากค่ะ ฝรั่งขึ้นไปได้ยังไงลงได้ไหมคะนี่ โอ้ยสูงมากค่ะพี่น้อง โอ้ย ต้องเป็นนักป่ายปีนนะคะ พี่น้องเป็นนักป่ายปีนค่ะ ขึ้นไปแล้วก็จะสวยมากนะคะ พี่น้องโน่นนะจ๊ะ สวยมาก สวยมากค่ะนี่นะคะ เป็นเกาะเล็กๆนะคะ พี่น้องเป็นเกาะเล็กๆจ้ะ สวยมาก โอ้ Nada ก็ไม่ขึ้นไปแล้วค่ะ สวยมากค่ะ หาดยะนุยนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่นะคะ หาดยะนุยจังหวัดภูเก็ต นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สวัสดีจ้า Nada ก็พามาเที่ยว หาดยะหนุยนะคะ พี่น้องหาดยะหนุย จังหวัดภูเก็ตค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ พี่น้องอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ นี่นะจ้า นี่นะจ้า พาไปเที่ยวแหลมพรหมเทพเสร็จก็พามาเที่ยว หาดยะหนุยต่อนะคะ พี่น้องนี่นะคะ สวยค่ะพี่น้องแต่ว่านั่นแหละร้อนมากค่ะ ถ้ามาก็แนะนำมาช่วงเย็นๆนะคะ พี่น้องจะได้ไม่ร้อนค่ะ ช่วงนี้คือว่าอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะจ๊ะ เฮ้ยร้อนมาก นี่นะคะ พาเที่ยวค่ะ พี่น้องพาเที่ยวยะหนุยนะคะ หาดยะหนุยจังหวัด ภูเก็ตค่ะนี่นะคะ พี่น้อง Nada ก็มายืนอยู่ในร่มนะคะ เพราะว่าอากาศ ร้อนมากเลยค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้า มารับชมนะคะ และมาให้กำลังใจ Nada ค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ก็สวยมากค่ะ พี่น้อง นู่นรถขายไอศครีมนะคะ คนก็มุง รถไอศครีมกันจากพี่น้อง เนี่ยจ้า สวยมาก ร้อนมาก สวยมากก็ร้อนมากเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะร้อนจ้า นั่งหลบแดดนะคะ ร้อนมาก ร้อนมากค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่หาดยะหนุยนะคะ พี่น้อง เดินออกแดดไม่ไหวค่ะฝรั่งก็มานั่งหลบแดดกันนะคะ พี่น้องเพราะว่าอากาศมัน ร้อนมากๆเลยค่ะ พามาเที่ยวหาดยะหนุยค่ะ พี่น้องจังหวัด กับภูเก็ตนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง Nada ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ พี่น้องเป็นรถเครื่องรถยนต์ ส่วนบุคคลและว่าหรือว่าก็มีพวกแท็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง เป็นหาดเล็กๆนะคะ อยู่ติดกับแหลมพรหมเทพค่ะ สวยมากค่ะ พี่น้องเป็นหาดที่สวยมากค่ะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ พี่น้อง แต่อากาศมันร้อนเด้อจ้า ถ้ามาตอนเย็นๆมันก็ไม่ร้อนนะคะ พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ร้อนมากค่ะ นี่ Nada ก็มายืนอยู่ข้างบนนะคะ พี่น้องของ หาดยะหนุยจ้าเนี่ยจ้ะ สวยมากค่ะพี่น้อง นู่น ร่มก็สีสันสวยงามนะคะ ที่หาดยะหนุยจังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่น้ำลดนะคะ พี่น้องวันนี้น้ำลดเยอะเลยค่ะ นี่ Nada ก็ปีนขึ้นมาบน โขดหินนะคะปีนขึ้นมาบนโขดหินค่ะนี่นะคะพี่น้อง โน้ตเป็นเรือสวยงามมากจ้า จ้าพี่น้อง Nada ซูมให้ดูจ้า เป็นเรือนะคะ พี่น้อง สวยมาก นี่นะคะ ล้วนคนก็เช่าเรือนะคะ พี่น้องเช่าเรือพายเล่นกันค่ะ นี่นะคะ Nada ก็มายืนอยู่ ข้างบนโขดหินค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ เพราะว่าน้ำมันลดนะคะ เราสามารถเดินมาเกาะได้เลยค่ะ พี่น้องมันจะเป็นเกาะโขดหินอยู่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ด้านบนก็จะเป็นเหมือนกังหันลมนะคะ ข้างบนของหาดยะหนุยจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ หาดยะหนุยนะคะ นี่นาดาก็เนี่ยค่ะ รอบนาดาก็มายืนอยู่บน โขดหินจ้าเนี่ยจ้ะ สวยงามมาก สวัสดีจ้านาดาก็ เนี่ยนาดาขึ้นมาอยู่บน โขดหินค่ะพี่น้องที่หาดยะหนุยนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะนี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมากๆเลยนะคะที่ หาดยะหนุยจังหวัดภูเก็ตจ้านี่นะจ้า สวยมากจ้ะพี่น้อง หาดยะหนุยนะคะ หาดยะหนุยจังหวัดภูเก็ตจ้านี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องนาดาก็ขึ้นมานั่งบนโขดหินได้เลยจ้า โน่นป้าป้ามาแล้วโน่นป้าป้า <laughs> โน่น ป้าป้าก็พาหลานน้อยมาแล้วค่ะพี่น้องพาหลานน้อยตากแดดกันจ้า นั่นนะคะ หาดยะหนุยนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะพี่น้องสวยมากจ้า นี่นะจ้ะ สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะเดี๋ยวนาดาจะนั่งหลบแดดหน่อยนะคะเพราะว่าแสงเยอะมันก็ถ่ายรูปไม่สวยนะคะพี่น้อง นี่นาดาก็มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยมากจ้า เป็นโขดหินนะคะเป็นโขดหินจ้าเนี่ยจ้า สวยมาก หาดยะหนุยจังหวัดภูเก็ตจ้าเนี่ยจ้า สวยมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนาดาจะกลับกล้องนะคะพี่น้องกลับกล้องให้ดูนะคะ ดูป้าป๊าก็พาหลานมาเล่นแอ่งน้ำตรงนี้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมาก นี่เป็นโขดหินนะคะน้ำลดเยอะเลยค่ะวันนี้ค่ะพี่น้องน้ำลดลงเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากสวยงามมากๆค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้า สวยงามมากจ้ะ ฮันนี่ น้องฮันนี่นู่นนะ น้องฮันนี่ก็อยู่กับตานะคะหลานนาดาจ้ะพี่น้อง พาหลานมาด้วยนะคะมาเที่ยวหาดพาหลานมาด้วยจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง น่าเช่าเรือพายเล่นนะคะพี่น้องนู่นนะคะคนก็ เช่าเรือกันเยอะนะคะพี่น้อง นู่นนะคะ พายเล่นกันค่ะ นี่ช่วงเย็นคนน่าจะเยอะนะคะเพราะว่าน้ำลดเยอะค่ะวันนี้พี่น้องแล้วก็สวยงามมากจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของโขดหินนะคะพี่น้องเนี่ยเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังของโขดหินจ้า เนี่ยจ้ะ สวยมาก สวยมากสวยมาก ฝั่งนี้ก็เป็นแสงแดดนะคะ พี่น้องมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า แดดมันส่องหน้าเราอะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้า สวยมากจ้า หาดยะหนุยนะคะ หาดยะหนุย หาดยะหนุยจ้า จังหวัดภูเก็ตนะคะ หาดยะหนุยจ้า อันนี้ Nada ก็มายืนอยู่บน โขดหินจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า สวยมาก น้ำลดนะคะ น้ำลดค่ะ นี่ทางขึ้นมาถ่ายรูป นะคะ พี่น้องเนี่ยจ้า นี่ Nada ก็ขึ้นมาอยู่ ข้างบนโขดหินนะคะ พี่น้องเพราะว่า น้ำมันลดนะคะ น้ำลด Nada ก็ขึ้นมาถ่าย ข้างบนค่ะ พี่น้องเนี่ยจ้า วันนี้น้ำลดมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ป้าป้า ป้าป้า นี่นะคะ สวยมาก ไปตรงนู้น ป้านี่ตรงนี้สวยอ่ะมาเร็ว ป้ามานี่ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ พี่น้องเป็นอีกด้านหนึ่งของโขดหินจ้า ป้ามานี่ สวยมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่มาฝั่งนี้เราก็จะไม่เห็นคน พายเรือนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นเรือนะคะ พี่น้องนี่นะคะ สวยมากจ้า เนี่ยจ้า สวยมากค่ะ ซูมหน่อยป้าซูม นี่นะคะพี่น้อง สวยมากนะคะ เป็นโขดหินจ้าอยู่ด้านหลังของ เกาะโขดหินนะคะของโขดหินค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำลดนะคะ เราถึงเดินมาตรงนี้ได้นะคะ สวยมาก ป้าเดี๋ยว Nada เดินไปทางนี้ ป้าไปดูตรงนี้ ตรงนี้สวยมากค่ะพี่น้องนี่นะจ้าสวยมากค่ะ ฮัลโหล สวยมากนะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ ถ้าเรามองไปข้างล่างเราก็จะเห็นนี่แหละค่ะพี่น้องสวยมากเลยจ้า ป้าไปทางนี้ด้วยป้าไปทางนี้ นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องสวยมาก นั่งอยู่โขดหินเห็นไหม โอเคป้าไหนดูดิ
Nice.
ป้ามาตรงนี้เร็ว อุ้ยตรงนี้สวยมากป้า sit down นี่ อุ้ยสวยมาก
Is it okay?
สวยมากเลยค่ะพี่น้องนู่นนะคะเรือนะคะคนเช่าเรือพายอะจ้ะพี่น้องสวยมาก สวยมากๆเลยจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยมากจ้ะ นี่จะเป็น ข้างหลังนะคะจะเป็นข้างหลังของ โขดหินนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะเราขึ้นมาบนโขดหินนะคะถึงจะเห็นเป็น ด้านข้างหลังค่ะข้างหลังนะคะนี่คนก็ พายเรือเล่นกันนะคะนี่นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะพี่น้องคนก็ นี่นะคะสวยมากจ้ะ นู้นคนว่ายน้ำไปถึงนู่นเลยค่ะพี่น้อง ทางนู้นก็จะเป็นเกาะนะคะเป็นเกาะค่ะ เนี่ยจ้ะ น้ำใสมาก น้ำลดนะคะจะเห็นโขดหินนะคะพี่น้องฝั่งนู้นก็จะคนเล่นน้ำกันนะคะนั่นนะคะ
เคยเดินกับลัดเลาะไปหนึ่งเคยนี่ลัดเลาะไปตามไม่นี่กัน มีวิว
ฝรั่งก็เล่นน้ำกันสนุกเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ ฝรั่งก็ชอบอากาศร้อนอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะพี่น้อง คนไทยไม่ชอบอากาศร้อนนะคะก็ไม่มาเล่นน้ำนะคะนี่นะคะพายเรือเล่นกันค่ะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะคะที่มาเช่า เรือพายเล่นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ คนว่ายน้ำก็มีค่ะนู่นนะคะ เป็นด้านหลังของ โขดหินนะคะ เราขึ้นมาข้างบนเราถึงจะเห็นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศดีมากค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะสวยงามจ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้า มาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ น้ำทะเลใสมากค่ะวันนี้สีสวยด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ